สาวๆโปรดรู้ อ้อมพิยดาเผยสาเหตุที่แท่งศักดิ์สิทธิ์มีเมียไม่ได้ สาวๆกรี๊ดติดตามเธอทั่วทั้งประเทศจริงๆ สำหรับแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง พระเอกหนุ่มมาดเท่สุขุมเรียบร้อย แต่ว่าอายุเขา 54 ปีแล้ว ก็ยังไร้วี่แววมีคู่ชีวิต งานนี้เราเลยพาไปฟังเรื่องเมาท์แซ่บๆจากเพื่อนซี้ อย่างอ้อมพิยดากัน ที่เธอนั้นออกมาเผยสาเหตุที่แท่งมีเมียไม่ได้ โดยสาวอ้อมได้เผยผ่านทางรายการ อ้อมพิยดาขอข้าวกินหน่อย EP ที่ 8 ในตอนทำอาหารว่าเก่งแล้ว ตบพิธีกรอ้อมเก่งกว่า โดยมีบางช่วงบางตอนที่สาวอ้อมเมาว่าแท่งมีเมียไม่ได้หรอก เพราะแท่งเป็นคนที่เห็นอะไรที่สกปรกไม่ได้เลย ตอนแรกก็ถ่ายบางรักด้วย ปีแรกๆนึกว่าผู้ชายคนนี้สร้างภาพ เดินมาหยิบไม้กวาดมากวาดพื้น ตนเองถอดเสื้อผ้าแล้วโยน เขาก็มาบ่นแล้วก็พับให้ และก็ไม่เคยได้ยินคำหยาบจากเขาเลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com